สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมกล้วยไม้ในสวนของเรา ที่น้าเล็กเลี้ยงมาไว้ ด้วยฝีมือของเราเองนะ ตอนนี้ ออกดอกบานให้ชมแล้วนะ เป็นต้นที่สองนะต้นแรกก็เคยถ่ายให้ชมแล้วก็คือเป็นกล้วยไม้ตระกูลรองเท้านารี นะ ที่ชื่อว่าเหลืองตรัง นะก็เป็นสายพันธุ์ที่ได้มาจาก คุณโจเชียงใหม่นะถือว่าเป็นไม้ที่มีราคามากนะสมัยนั้นนะ อันนี้ก็ได้รับการแบ่งปันมาจาก คุณชัยโรจน์นะ ที่เขาย้ายบ้านกลับเชียงใหม่แล้ว ไม่สามารถที่จะขนกลับได้ก็ฝากน้าเล็กเลี้ยงนะเดี๋ยวไปดูกันว่าดอกสวยงามขนาดไหน อ่ะนี่แหละฮะ รองเท้านารีเหลืองตรังนะก็เป็นวันแรกที่เขา เริ่มแย้มบานออกมานะก็ทรงเป็นแบบนี้ สำหรับน้าเล็กไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของ กล้วยไม้รองเท้านารีนะเพิ่งจะเลี้ยงครั้งแรก ก็รู้สึกว่ามันดีใจฮะดีใจที่เราสามารถเลี้ยงแล้ว เขารอดนะรอดนี่คืออันดับแรกครับ อันดับที่สองคือออกดอก ออกดอกให้เราเชยชมนะ ไม่ใช่ออกดอกต้นเดียวนะ ออกดอก สองต้นนี่ฮะมีอีกต้นหนึ่งเนี่ยอันนี้บานก่อนแล้วนะ สีเริ่มเข้มแล้ว นะ ถามผู้รู้นะถามเจ้าของคุณชัยโรจน์ว่า ฟอร์มสวยไหม ฟอร์มไม่สวย นะ เนี่ย มันแบะมันบานออกแบบนี้คือว่า เป็น ฟอร์มที่ไม่สวยนะ สำหรับคนที่เขาเลี้ยงเนี่ยเขาจะมองเป็นแบบนั้นจริงๆนะส่วนน้าเล็ก แค่ออกดอกให้ชื่นชม ก็มีความสุขแล้วนะ ก็มาดู มาดูฟอร์มตัวนี้นะ ก็ ดูก็แล้วกันนะว่า สวยหรือเปล่านะ คนที่ดูเป็นนะ น้าเล็กยังดูไม่เป็นนะนะต้อง ส่วนคนที่เขาดูฟอร์มดูไม้ประกวดเป็นนะเขาจะดูฟอร์ม อ่า ดู กระบังหลังนี่ดู กลีบข้างนะทรงสวยยังไงนะอันนั้นเรา ไม่ขอวิจารณ์เพราะว่าเราไม่มีองค์ความรู้จริงๆนะ แต่สิ่งที่เรา ดีใจภูมิใจก็คือ เราเลี้ยงแล้วออกดอกให้ชมบานนะ นะให้ชมสวยๆงามๆแบบนี้แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ